ค่ะสวัสดีค่ะพี่วิว
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูเป็นตัวแทนของนักศึกษาสาขาศิลปะภาพถ่ายนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะหนูชื่อแตงกวานะคะพี่วิวเรียนตอนนี้เรียนสาขาศิลปะภาพถ่ายคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะตอนนี้หนูก็อยู่ปี3นะคะพี่วิวก็วันนี้อยากให้พี่วิวช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อวิวนะคะ สุทธาทิพย์ แซ่ปึงเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ 22 ค่ะ คณะศิลปะและการออกแบบสาขาศิลปะภาพถ่ายค่ะ
ค่ะพี่วิวแล้วหลังจากที่จบมาแล้วตอนนี้พี่วิวได้ทำงานอะไรรับงานที่ไหนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีเป็นช่างภาพอิสระค่ะ ก็คือเป็นฟรีแลนซ์อยู่ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อย ก็มีขายของแฟชั่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอินเทอร์เน็ต ค่ะ
ค่ะพี่วิวแล้วหนูอยากให้พี่วิวเล่าถึงประสบการณ์การเรียนในรั้วมหาลัยค่ะว่าที่พี่วิวได้เข้ามาเรียนคณะศิลปะและการออกแบบสาขาศิลปะภาพถ่ายนี้ค่ะพี่วิวได้อะไรบ้างแล้วก็เหมือนพี่วิวใช้ชีวิตยังไงไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เข้ามาตอนแรกนี่คือเราไม่มีเพื่อนเลยเพราะว่าเราไม่ได้ตามเพื่อนเข้ามาจากมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีแต่เพื่อนเพื่อนใหม่ แล้วเราโชคดีที่แบบเราได้ตอนปีหนึ่งเราได้เจอเพื่อนที่ดีไงเพราะว่าแบบคบกันมาตั้งกลุ่มเดียวกันตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยแล้วเพื่อนก็ช่วยเหลือเรามาโดยตลอดแล้วเราก็แบบ ช่วยเหลือเพื่อนในด้านแบบ เอ่อวิทฤษฎีบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า ค่ะส่วนเรื่องคำแนะนำในการไปฝึกงานนะคะก็คืออย่างแรกเลยคือการตรงต่อเวลาแล้วก็การมีวินัยของในตัวของนักศึกษาเองเพราะว่าการที่ เราได้ไปฝึกงานเนี่ยคือที่ฝึกงานเขาไม่ชอบคนเก่งเขาชอบคนที่ขยันแล้วก็ไม่เป็นภาระของในกองของเขาอะค่ะ
ค่ะพี่วิวแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ รุ่นน้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆหนูอะค่ะก็ติดตามพี่วิวมากๆเลยเพราะว่าชื่นชอบในความเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ของพี่วิวอะค่ะคืออยากให้พี่วิวเล่าถึงจุดเริ่มต้นของพี่วิวอะค่ะว่า มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรแล้วก็มันมีผลต่อการสร้างงานพี่วิวอย่างไรบ้างค่ะ
เป็นคนที่ชอบดูรูปเป็นของช่างภาพชาวต่างประเทศอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาโพสท่านางแบบยังไงทิศทางของแสงเป็นยังไงคือถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราก็จำเอาไว้หรือเรื่องหรือแม้กระทั่ง prop อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเป็นคนชอบอะไรที่สวยๆงามๆอยู่แล้วไงก็เลยแบบชอบดูในทุกๆวันคือเหมือนมันไม่ใช่งานที่น่าเบื่อไงมันเป็นสิ่งที่เราชอบเราก็เลยแบบดูทุกวันแล้วก็ซึมซับอะค่ะแล้วก็นำมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน
ค่ะพี่วิวก็ หนูอยากจะถามพี่วิวว่าพี่วิวมีมุมมอง ยังไงคะเกี่ยวกับวงการการถ่ายภาพในปัจจุบันนี้อะค่ะ
ค่ะวงการช่างภาพมันค่อนข้างเลวร้ายสำหรับผู้หญิงมากคือตอนแรกเราไปสมัครงานเกี่ยวกับเป็นช่างภาพหนังสือเล็กๆหรือว่าหนังสืออะไรเงี้ยคือไม่ค่อยเปิดรับผู้หญิงเท่าไหร่ดังนั้นเราก็เลยแบบกลับมาดูตัวเองว่าเราชอบถ่ายหนังสือจริงหรือเปล่าเพราะว่าหนังสือมันก็จะแบบมีในสิ่งที่เราไม่อยากถ่ายอย่างเช่นแบบอาหารเราก็ไม่ค่อยอยากถ่ายอะไรเงี้ยหรือตัวแบบ product เพื่อนำไป die cut มันก็คือแบบมันน่าเบื่อเราก็เลยแบบลองกลับมาดูตัวเองว่าเราชอบอะไรแล้วก็ เราใช้ social network ให้เป็นประโยชน์ว่าแบบเราสามารถเผยแพร่ผลงานได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้ก็มีลูกค้าที่สนใจก็คือเราเป็นคนที่ไปหาลูกค้าด้วยแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าก็มาหาเราด้วยว่า อยากให้เราถ่ายรูปให้หรืออะไรเงี้ยในสไตล์ของเราเองดังนั้นเราก็เลยได้ทำในงานในสิ่งที่เราในแนวทางที่เราชอบมากมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะพี่วิว หนูอยากจะให้พี่วิวฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่สาขาศิลปะภาพถ่ายนะคะแล้วก็พี่วิวมีอะไรจะบอกน้องๆก็อยากให้พี่วิวทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เลยอะค่ะ
ค่ะอย่างแรกก็คืออยากขอบคุณอาจารย์ท่านนะคะที่คอยช่วยเหลือแล้วก็สั่งสอนเรามาโดยตลอดนะคะทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็ระเบียบวินัย เพราะว่าพื้นฐานของระเบียบวินัยเนี่ยคือสำคัญมากสำหรับมืออาชีพ ที่จะก้าวต่อไปได้นะคะความตรงต่อเวลาความที่มีจรรยาบรรณของช่างภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะ ทำงานแล้วก็มีความน่าเชื่อถือต่อไปในอนาคตนะคะขอให้น้องๆตั้งใจเรียนถ้า มีอะไรที่อยากทำเนี่ยก็ในสิ่งที่ดีเนี่ยคือทำเลยแล้วก็รักษาความที่มีวินัยของเราไว้ให้มากที่สุดแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ